อยู่กับ Mitsubishi Triton เครื่อง สองพันห้าร้อย ครับผมคันนี้ เป็นเครื่อง สี่ ดี ห้าหก นี่ลูกค้าพ่นสีมาทำสีมาสวยๆ คันนี้เป็นหัวฉีดเดิม แล้วก็เป็นเทอร์โบเดิมนะครับ อ่า อันนั้นทุกอย่างก็เดิม มีท่อแทนยางนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็มีท่อใบเดียว คันนี้ อ่า สีสวยๆรอๆ อ่ะ ปิดฝาโปร่งนะครับผม สีเขียวเลย โอ้โห ล้อเงาเงา คันนี้เป็นสเต็ปซิ่ง มีรอบเดินเบารถแข่ง มีปล่อยคลัตช์หอบ อ่า เอาสตาร์ทรถเลย แน่ เสียงท่อเพราะๆเล้าๆเลย ปล่อยคลัตช์หอบเร็ว แน่ เอามา อ่าพ่อ นี่บนตัดลั่นๆ เสียงรอบเดินเบารถแข่งดูๆครับผม เดี๋ยวไปดูบ้านตัดหน่อยเอาเลย อ๋อ โอ้โห ลั่นแสบหูครับผม